มีนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับอายุสี่สิบประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดในธุรกิจของเขา เขาก็ต้องการที่จะขยายสาขา เพื่อไปต่างจังหวัดวันหนึ่งเขาก็ไปหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่นั่น ระหว่างเดินทางเขาก็เหลือบไปเห็นบ้าน ไม้สักหลังเล็กๆซึ่งสวยงาม แล้วก็มีลุงแก่นั่งอยู่หน้าบ้าน เขาก็ผ่านเลยไป ไปถึงเขาก็ไปคุยเรื่องธุรกิจเขาจนเสร็จ เขาก็เลยถามคน ที่มางานว่ารู้จักลุงคนนี้ไหม เขาก็บอกรู้จักพาผมไปหาหน่อย เวลายังเหลือ เขาเลยพามาหาลุงคนนี้ นักธุรกิจก็ถามลุงว่า ลุงครับ ตอนนี้ลุงทำอะไรอยู่ลุงก็บอกไม่ได้ทำอะไร แล้วเขาก็ พูดว่าเอาทำไมลุงไม่ทำอะไรล่ะครับ คือลุงก็ยังอายุก็ยังไม่มากนะครับ ผมดูแล้วขอโทษครับลุงอายุเท่าไหร่ อายุห้าสิบห้า เอาแล้วลุงเคยทำอะไรก็ลุงเคยรับราชการ แล้วก็ทนกับระบบราชการไม่ไหว ก็เลยลาออกมาตั้งแต่ตอนอายุห้าสิบตอนนี้ก็ กินบำนาญอยู่ แล้วลุงก็ถามนักธุรกิจกลับไปว่า แล้วคุณล่ะทำอะไร นักธุรกิจก็เล่าคุยโม้ให้ฟังว่าทำอะไรบ้างประสบความสำเร็จอะไรบ้าง ทำอะไรและตอนนี้จะทำอะไร ลุงก็ถามกลับต่อไปว่า เอ้า แล้วเป้าหมายของคุณน่ะ ก็ผมจะขยายสาขาครับ ให้ครบ ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเลย เมื่อขยายสาขาแล้ว ผมก็จะมีเงินเยอะมาก ลุงก็ถามกลับไปว่ามีเงินเยอะแล้วยังไงต่อ เขาก็บอกว่า มีเงินเยอะผมก็ไม่ต้องทำอะไรครับ วันๆผมก็มีเงินเก่า เงินที่สร้างมา ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆผมก็ สรุป กับนักธุรกิจคนนั้นว่าคือเป้าหมายของคุณก็คือว่า เมื่อคุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทั้งหมดแล้วคุณก็จะไม่ต้องทำอะไร ใช่ไหมบอกใช่ครับ แล้วจะใช้เวลากี่ปี เขาบอกตอนนี้ผมอายุสี่สิบครับ ผมคาดว่าอายุห้าสิบเนี่ยผมจะเกษียณตัวเอง จะไม่ทำอะไรแล้วจะนั่งนั่งนอนนอน ลุงบอกอีกสิบปีนะครับสิบปีสิบปีแป๊บเดียวครับ แล้วลุงก็บอกว่าที่คุณรออีกสิบปี ที่จะรอ ไม่ต้องทำอะไร นั่งนั่งนอนนอน ผมเนี่ยครับ นั่งนั่งนอนนอนมาสิบปีแล้ว ตั้งแต่ผมเกษียณอายุราชการผมก็ไม่ได้ทำอะไร เช้าผมก็มานั่งหน้าบ้าน ไปหาข้าวกิน พักผ่อน มีงานบวชงานแต่ง งานศพก็ไปเป็นครั้งคราว แล้วก็เย็นก็มานั่งหน้าบ้าน สิ่งที่คุณต้องการอีกสิบปีข้างหน้า ตอนนี้ผมเป็นอยู่ และผมก็มีความสุข ด้วย ครับ จากกริชทอล์กผมกริชพลเดชวิสัยครับ